ต้องถอดรองเท้าปะ
ถอดดิ
จะได้ถอดรอไม่ใช่ไหม
อิ่มดูด้วยทั้งกล้องทั้งไม้
ดูพี่เจหรือดูตัวกูกูลอยมาตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
เขาลุกไม่ได้
พี่เนย
พี่เจถ้าเราเจอตุ๊กแกแล้วเราต้องวิ่งใช่ไหม
อืมอืมอืม
ขออนุญาตนะคะ พี่เจพี่เจเขาบอกว่าเอออะ
จริงนะใครบอกอะ
อะไรนะ
ใครบอก
เขาบอกเอออย่างเงี้ย
ใครบอก
เออ
ใครพูดอ่ะ
เออเฮียลองขึ้นไปแล้วถามแบบหนูดิ
ถามว่าอะไรนะ
ขออนุญาตนะคะ
จริงเหรอได้ยินเสียงเออจริงเหรอ
เออขอให้มึงได้ยิน แปะให้
เฮ้ย ขออนุญาตนะครับ ผมไม่ได้ยินเสียงเออแต่ผมได้ยินเสียงโตโต้ตอบกลับมา เป็นเสียงแกรก
งั้นพี่เจบอกว่าผมเจครับ
ผมอุ๋มอิ่มครับ
ไอ้ห่า ผมเจอ้าปากค้างค่ะ
อุ๋มอิ่มคนเห็นผีครับ
เลว
สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ย
พี่เจมึงไม่ได้ยินเสียงจริงเหรอ
เขาพูดว่าอะไรตกใจ
ฮะอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใครก็ว่าที่งานแกล้งมันเนี่ย ไม่มี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยครับ ทำอะไรก็ได้ครับให้ผมรู้สึกได้หน่อยครับ สวัสดีครับ
เฮียเฮีย
ตกใจด้วย สวัสดีครับ คุณ คุณคุณมาแอบอะไรผมตรงนี้
<laughs> อบอุ่น
สวัสดีครับ ฮัลโหล อะไร อะไร ในห้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะยังไม่ได้ มีความรู้สึกถึงอะไรนะแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากเสียงพวกเราหายใจกันนะครับ คุณ อิมเธอได้ยินเสียงตรงไหนจากห้องนี้หรอ
ได้ยินเสียงจากตรงนี้เลยอะ
จากตรงนี้ สิ่งที่ผมเห็นข้างหน้านะครับคือ มีกระถาง อืมอืมอืม มีกระถางธูปนะ อยู่ตรงนี้
ทำไมเขาไม่ให้เดินเข้าไปตรงนั้นก็ไม่รู้อะ
ตรงไหน
ตรงเนี้ย
ผมจะให้คุณมาดูอะไรไม่ใช่อะไรหรอก
เขาบอกว่าอย่าเดินเข้าไปอย่าเดินเข้าไปอ่ะ
ใครบอก
ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอ่ะ อย่าเดินเข้าไปอย่าเดินเข้าไปอย่างเงี้ย
เสียงเด็ก
เนี่ยตรงเนี้ย
เสียงเด็กเหรอ
ไม่รู้กุมารเปล่า
นู่นไงนู่นใช่กุมารปะ
ใช่กุมาร
อ่านี่เขามีกุมาร ทำไมอย่าเดินเข้ามาจริงๆก็เป็นพื้นที่ที่เขาอยู่
อืม
อิมลองส่องเสาต้นนี้ อันนี้เป็นเสาตกน้ำมันนะครับ
อย่าเดินเข้าไปอย่าเดิน
เขาบอกอย่าเดินเข้าไป
อืม เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
แล้วนี่กุมารที่เขาตั้งอยู่มีไหม อะไรอะไร อะไรอะไร
เมื่อกี้มันเป็นเงาดำๆผู้ชายซ้อนหลังพี่เจเลย จากตรงเนี้ยอืม
ด้านนี้เหรอ
เป็นเงาดำๆอ่ะ แต่ว่าไม่ใช่ญาติพี่น้องเขาอ่ะ ไม่ใช่ตาจ๋ายายจ๋า
ไปดูตาจ๋ายายจ๋าก่อน
หาตากับยาย อันนี้เขาน่าจะเอาไว้ ให้แม่ ตะเคียนแหละว่า เพราะมันมีของอยู่อ่ะ ห้องนี้ห้องใครวะพี่เจที่เขาบอก
ห้องห้องข้างบนห้องข้างบนห้องใครครับ
แล้วมันเคยเป็นห้องใคร
เคยเคยเป็นห้องใครก่อนไหมครับ ห้องน้าสาวตอนแต่งงาน เฮ้ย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 ต้นนี้ก็ตกน้ำมัน
ต้นไหนอะ
ต้นนี้
โอ้โห เสาเอกเสาโทของบ้านปะเนี่ย
นี่นี่ตกน้ำมันดูดิ โห ผมว่าต้นนู้นก็ตกว่ะดูจากทรงแล้วนะ
สี่ต้นเลยพี่เจ
อุ้มอิ่มลองส่องต้นนี้สิ
พี่เจว่าเราควรมีเพื่อนไหม
ไม่ไม่
แสดงว่าต้นนู้นก็ต้องตกเพราะเป็นต้นไม้เดียวกัน
อืม โอเค
มันไม่มีลมเลยอ่ะ
รู้สึกถึงอะไรบ้างครับตอนนี้
มันรู้สึกอึดอัดอะแล้วก็รู้สึกแบบ
อึดอัด ขอเข้าห้องนู้น
ให้นอนก็ไม่อยากนอนอ่ะ มันรู้สึกแย่ไม่ได้รู้สึกดี รู้สึกอยากวิ่งหนีลงไปแต่ว่าก็ต้องทำใจดีสู้เสืออยู่อะไรเงี้ย
อือฮึ
พี่แจมันเป็นไม้เดียวกันหมดเลยเว้ย
โซนเนี้ยเหรอ
เห็นป่ะ ใช่ มันเป็นไม้เนี้ย แม่คะ มันเป็นไม้อะไรอะแม่ เสาอะ
อิมส่องมาหน่อย
เจ๊เห็นไหม
ไอ้ชา
เห็นไหมตายายอยู่นี่
ตกใจเลย มาด้านนี้ไม่รู้ใครขอดูหน่อย
ยาย
รูปรูปที่อยู่นี่ใครครับในห้อง ตากับยาย
ยาย มันว่าตาต้องอยู่ในห้องนี้เพราะเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนอยู่ในห้องนั้น แล้วอันนั้นอะไรอะพี่เจ
ห้องครัว
หรอ
อ่ะคุณนุ่มอิ่มน่าจะอยู่ได้นะคนเดียว
ไม่ได้
เฮ้ยแม่งหายปวดขาเลยว่ะ
จริงเหรอ
เดินป๋อเลยเนี่ย
พูดจริงปะเนี่ย ไม่น่าเดินได้ มันดูแบบ ดูเก่าๆ
อันนี้เขาทำขึ้นมาใหม่
เสียงอะไร
เป็นปูนละตรงนี้
พี่เจ อีบ้าเอ้ย เราเรียกเขาขึ้นมากันดีกว่าพี่เจ
โอเค
เรารู้สึกตรงนี้มันมันไม่ปลอดภัยเนาะ
ถ้างั้นเชิญคุณ จูนนะครับ